ขอความเจริญรุ่งเรืองในธรรมแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทั่วโลกทุกๆท่าน รายการสุดยอดภาษากับมหาปรริญญาก็ได้กลับมาพบกับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังอีกครั้งหนึ่ง ในวันนี้เราก็จะมาขึ้นกันด้วยหัวข้อถึงเรื่องราว ว่าด้วยศาสนพิธีภาคปฏิบัติ ศาสนพิธีภาคปฏิบัติเป็นอย่างไรก็คือ เกี่ยวเนื่องมันจากคราวที่แล้วที่เราได้กล่าวถึงเรื่องราวของพุทธมนต์อันได้แก่คำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็ได้ยกตัวอย่างกับพระสูตรสำคัญสำคัญ7สูตรแล้วก็ อีก12สูตรซึ่งมี ส่วนที่เขาเรียกว่าเป็นพระปริตรเพิ่มเติมมาอีก 2-3 พระปริตรในท้ายๆเรียกว่า12ตำนานคือจาก7ตำนาน12ตำนานซึ่งเอาไปใช้ในงานมงคลว่าอย่างนั้นนะ คราวนี้ก็เลยเป็นตัวเชื่อมโยงมาถึงว่าเมื่อเรา โดยเฉพาะในชาวพุทธนั้นถ้าประสงค์อยากจะทำบุญหรือประสงค์อยากจะประกอบพิธีกรรมทางศาสนา ทั้งจะเป็นงานมงคลงานอวมงคล เราจะต้องเตรียมความพร้อมอย่างไรนิมนต์พระอย่างไรเตรียมอาสนะอย่างไรอะไรอย่างนี้เป็นต้น ก็เลยได้นำเอาศาสนพิธีย่อๆมานะอันนี้ย่อมาเพื่อให้เห็นภาพในการนำไปปฏิบัติได้โดยไม่เคอะเขิน นะก็เรียกว่าเป็นศาสนพิธีภาคปฏิบัติเราต้องมาทำความเข้าใจกันว่าพิธีคืออะไรพิธีก็คือแบบอย่างแบบแผนหรือรูปแบบต่างๆที่พึงปฏิบัติในทางศาสนา ในที่นี้เรามุ่งเน้นโดยเฉพาะพระพุทธศาสนาเรียกกันว่าศาสนพิธีนะก็แยกเป็นสองส่วนพิธีแปลว่าแบบแผนนะ ศาสนาก็คือศาสนาดังนั้นก็คือเราจะเรียกว่าเป็นพุทธศาสนพิธีก็ได้พิธีทางศาสนาพุทธ ศาสนพิธีจึงมีมากมายเมื่อแยกเป็นหมวดก็สงเคราะห์ได้4หมวดคืออะไรบ้าง ตอนนี้เรา ท่านรวบรวมแยกไว้เป็น4หมวดนะ1หมวดกุศลพิธี2หมวดบุญพิธี3หมวดทานพิธี4หมวดปกิณกะพิธี คราวนี้ทั้งงานจะเป็นหมวดกุศลพิธีหมวดบุญพิธีหมวดทานพิธีหมวดปกิณกะพิธีนั้นท่านก็จะรวบรวม ออกมาได้เป็นสองส่วนหลักๆเขาเรียกว่างานมงคลกับงานอวมงคลเห็นไหม คราวนี้งานมงคลเรามาทำความเข้าใจจากตรงแรกนี้ก่อนว่างานมงคลคืออะไร งานมงคลก็ได้แก่การทำบุญเพื่อความสุขความเจริญโดยปรารภเหตุดีเช่นทำบุญเนื่องในวาระวันคล้ายวันเกิดทำบุญฉลองอายุครบ นะทำบุญขึ้นบ้านใหม่ทำบุญเนื่องในงานมงคลสมรส อย่างนี้เป็นต้นเนี่ยหรือทำบุญฉลองเกียรติยศเหล่านี้ ก็เรียกว่าในงานมงคลพิธีนะในงานมงคลนั้นนะ เราจะมีพิธีปฏิบัติอย่างไร คือเรารู้แล้วว่างานมงคลก็คือสิ่งที่จะเป็นทำความเจริญรุ่งเรืองให้กับตัวของเราเขาเรียกปรารภเหตุอย่างนั้น ในงานมงคลนั้นก็มีวิธีปฏิบัติอย่างนี้นะหนึ่ง อาราธนาพระสงฆ์ เมื่อกำหนดวันงานที่แน่นอนแล้วก็ไปอาราธนาพระตามจำนวนที่ต้องการก่อนถึงวันงานอย่างน้อย 3-7 วัน นี้เนี่ยอันนี้หมายถึง ในยุคก่อนๆนะเพราะว่าการติดต่อสื่อสารการอะไรต่างๆพวกนี้มันจะจำเป็นต้องใช้เวลา ไม่สะดวกเหมือนปัจจุบันก็เลยใช้วิธีการว่าไปติดต่อก่อน3วัน7วัน แต่ปัจจุบันนี้บางทีก็อาจจะใช้เวลาแค่วัน2วันก็แล้วแต่ความสะดวกของพระกับของโยมนะก็ไปติดต่อกันท่านบอกว่าดีที่สุดคืออย่างน้อยสัก3วัน7วัน เพื่อว่าจะได้มีเวลาเตรียมการเตรียมตัวกัน การอาราธนานั้นถ้าสามารถเขียนหรือพิมพ์เป็นฎีกานิมนต์ได้คือเรื่องออกเป็นหนังสือท่านใช้คำว่าฎีกานิมนต์นะเป็นการดีที่สุดโดยบอกกำหนดวันเดือนปีเวลาและงานให้ละเอียดคือการที่ในยุคก่อนท่านใช้ฎีกานิมนต์ก็เพราะว่าบางทีผู้รับนิมนต์อย่างพระภิกษุเนี่ยท่านอาจจะลืมวันได้ ถ้าท่านเห็นใบฎีกาเนี่ยก็เห็นชัดเจนเลยว่าอ๋อนิยมบ้านนี้นิมนต์วันที่เท่านี้เดือนนี้นี่ก็ชัดเจนอันนี้ก็เป็นวิธีการในความชาญฉลาดของคนในยุคก่อนเขา เมื่อเรานิมนต์พระตามจำนวนเรียบร้อยนะอย่างที่สองจำนวนพระที่นิมนต์เนี่ย ตามปกติถ้าเป็นงานมงคล จะ นิมนต์จะนิยม นิมนต์จำนวนที่เป็นเลขคี่คือ เลข5รูปนะ7รูป9รูป แต่ส่วนมากจะนิมนต์9รูปถือกันว่าเลข9เป็นเลขมงคล ขลังดีงานนั้นได้เจริญก้าวหน้ายิ่งขึ้นไปอันนี้เป็นความเชื่อของ ชาวพุทธโดยส่วนใหญ่โดยเฉพาะในประเทศไทยของเราแต่แท้ที่จริงแล้วถ้าเราจะนิมนต์ตั้งแต่4รูปขึ้นไปมันก็ไม่มีปัญหาอะไรบางคนบางท่านอายุ50นิมนต์50รูปเลยก็ได้ นิมนต์อายุ60นิมนต์60ก็ไม่มีปัญหาอะไร แต่การถือว่าเลข9เป็นเลขมงคลเอ๊ะทำไมเวลาเรานิมนต์ งานมงคลต้องเป็นเลขคี่ด้วยล่ะทำไมต้อง5 7 9ล่ะ ก็เคยอธิบายไปแล้วว่าแท้ที่จริงแล้วนะ ในหลักชาวพุทธจริงๆงานมงคลนั้นถือว่าเป็นเลขคู่ เอ๊ะเลขคู่ทำไมเป็น579ก็เพราะว่าเราจะต้องไปบวกนับรวมกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งเป็นพระพุทธรูปถือว่าพระองค์เป็นประธานด้วยก็จะนับรวมเป็น10นะเป็นเลขคู่ ที่ต้องนับไปรวมเป็น10เพราะว่าในพระสูตรนั้น มีการได้กล่าวเอาไว้ว่าการถวายสงฆ์มีพระพุทธเจ้าทรงเป็นประมุข ก็จะได้อานิสงส์แห่งบุญนั้นมากนะ คราวนี้เราก็ฉลาดกันว่าพระพุทธเจ้าบอกแม้ปรินิพพานแล้วแต่บุคคลผู้มีจิตใจเลื่อมใสพระองค์ท่าน ก็ประดุจว่าพระองค์ยังมีพระชนชีพอยู่ ก็เลยใช้วิธีการตั้งโต๊ะหมู่แล้วเอาพระพุทธเจ้าหรือพระพุทธรูปนั้นมาเป็นองค์แทนก็นับรวมด้วยว่าเป็น10รูป นั้นในความเข้าใจเลขมงคลนะงานมงคลต้องเป็นเลขคู่แต่นิมนต์สงฆ์ภิกษุที่เป็นกายเนื้อเนี่ย นะก็คือ5รูป9 7รูป9รูปเพื่อไปบวกกับพระพุทธเจ้าอีกก็เป็น6รูป8รูป10รูปอย่างนี้เป็นต้นนะดังนั้นงานมงคลต้องเป็นเลขคู่นะ ถ้าเป็นงานมงคลสมรสนิยมนิมนต์จำนวนคู่คือ8 6รูป8รูป10รูป คราวนี้แต่พอถึงคราวงานมงคลที่เป็นการแต่งงานอันนี้เฉพาะงานมงคลที่งานแต่งงานนะ ก็จะนิมนต์เอาพระสงฆ์นี่แหละเป็นจำนวน6รูป8รูป10รูปนะ ทำไมนิมนต์เป็นอย่างนั้นเพราะว่าถือเอาตัวเลขนะถือเอาตัวเลขคู่เนี่ย จะได้ไม่แยกแตกกันคือเอาพระสงฆ์เป็นตัวตั้งนะคือไม่นับรวมกับพระพุทธเจ้าอีกพระองค์หนึ่งคือเอาตัวพระสงฆ์ที่นิมนต์ไปเป็นตัวตั้งเลย แล้วก็ส่วนมากงานมงคลจะนิยมนิมนต์กันคือ8รูป ยกเว้นถ้าเป็นงานพระราชพิธีก็นิยม10รูปเป็นอย่างน้อยเอ๊ะทำไม ผู้ที่งานแต่งงานถึงนิยมเลข8เขาบอกเลข8เป็นเลขที่สมบูรณ์ที่สุด คือนับตั้งแต่ถ้าเป็นเลขอาราบิกเนี่ย นะก็คือนับตั้งแต่1ตั้งแต่0ถึง9เนี่ยนะ หรือ1 1ถึง9 1ถึง0ถึง10เนี่ยเขาบอกว่าเลขที่ไม่มีจุดแหว่งจุดโวเลยก็คือเลข8บอกเอาแล้วเลข0ล่ะเลข0มันก็คือไม่ได้มีคุณค่าในความหมายดังนั้นถ้า1ถึง9ต้องบอกเลขที่สมบูรณ์แบบที่สุดนั้นก็คือเลข8ก็เลยเป็นความนิยมของคนที่ยังนับถือสิ่งเหล่านี้อยู่ว่าเลข8เป็นเลขมงคลสำหรับงานสมรสมงคลที่เป็นเลขคู่ก็เลยนิยมนิมนต์พระ8รูปเพื่อว่าโอ้จะได้อยู่ด้วยกันจนกระทั่ง ถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรอะไรก็ว่ากันไปไม่แตกไม่แหว่งไม่ทะเลาะเบาะแว้งอยู่กันจนแก่จนเฒ่าอันนี้ก็เป็นความเชื่อผสมผสานมา เห็นไหมว่าอย่างที่หนึ่งเรากำหนดวัน อย่างที่สองนิมนต์พระตามจำนวน อย่างที่สามตั้งโต๊ะหมู่บูชา คนก็เป็นที่ถกเถียงถามกันเหลือเกินว่าเราจะตั้งโต๊ะหมู่หันหน้าไปทางไหนอะไรยังไงจะตั้งไว้อย่างไรการตั้งโต๊ะหมู่บูชา นิยมจัดไว้ทางขวามือของพระสงฆ์ผู้เป็นประธานนะหรือ สมมติประธานสงฆ์นั่ง เนี่ยก็โต๊ะหมู่ต้องอยู่ขวามือนี่โดยธรรมเนียมนะแต่ถ้าหากพื้นที่มันไม่สะดวกจริงๆก็ว่ากันไปอีกแบบนึง นะโดยให้ พระพุทธเจ้าหรือพระประธานที่โต๊ะหมู่เนี่ยผินพระพักตร์ไปด้านทิศเดียวกับพระสงฆ์ คือจะตั้งยังไงก็ตามโดยหลักแล้วก็คือให้พระพุทธเจ้านั้นนะอยู่ด้านขวามือของพระสงฆ์ นี่แปลว่าเป็นลักษณะเหมือนการทำความเคารพ ให้เกียรติหรือให้ ความ บูชาเหมือนเราเรียกว่าเวียนประทักษิณอย่างเงี้ยเราก็ต้องเดินเวียนแล้วขวามือจะต้องอยู่สมมติเวียนกับเจดีย์ขวามือเราก็จะต้องอยู่ทางพระเจดีย์เวียนพระพุทธรูปขวามือเราก็ต้องอยู่ทางพระพุทธรูป ก็เหมือนกันตั้งโต๊ะหมู่บูชาถ้าพื้นที่อำนวย ก็ให้โต๊ะหมู่บูชานั้นอยู่ทางขวามือของพระสงฆ์และหันหน้าไปทางเดียวกับพระสงฆ์ นะ ถ้าสถานที่อำนวยให้ผินพระพุทธรูปไปทางทิศตะวันออกอันนี้ถ้าเกิดว่าพื้นที่บ้านเรามันได้นะคือนิมนต์พระมานั่งแล้วมันไม่แออัดยัดเยียดแล้วห้องโอกาสมันให้ก็คือ ถ้าหันหน้าไปทางทิศตะวันออกได้หรือทิศเหนือได้ก็ยิ่งดี แต่ถ้าสถานที่ไม่พอก็ให้จัดตามความเหมาะสมกับสถานที่ อันนี้ดูความเหมาะสมด้วยดูบ้านดูห้องดูอะไรต่างๆคือพวกนี้มันเป็นแค่องค์ประกอบมันไม่ได้เป็นซีเรียสอะไรขนาดว่าจะต้องเป๊ะๆขนาดนี้แต่ให้เรารู้ว่าอ๋อถ้ามันพื้นที่เอื้ออำนวยก็จัดแบบนี้นะ พระพุทธรูปที่จะนำมาตั้งโต๊ะหมู่นั้นไม่ให้มีครอบหรือขนาดเล็กเกินไป คือพยายามเอาไอ้ครอบแก้วหรือครอบต่างๆครอบพระองค์ไว้อย่างนั้นนะดูแล้ว เหมือนเราเอาพระองค์มาขังไว้นะ ก็ให้เอาออกซะเพราะว่าดูจะได้เป็นการให้ความเคารพแล้วก็ ให้การบูชาแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ส่วนครอบแก้วที่เราทำมาเพื่อกันฝุ่นกันอะไรพวกนั้นเดี๋ยวพอเราทำพิธีเสร็จแล้วก็กลับไปครอบใหม่ก็ได้แต่ถ้าเกิดในช่วงทำพิธีเนี่ยก็เอาครอบนั้นออกก่อน แล้วก็จำนวนหรือว่าขนาดพระพุทธรูปที่เอามาเนี่ย ก็ไม่ถึงขนาดองค์เล็กขนาดว่าพระบูชาที่ระดับห้อยคออย่างเงี้ยมันดูแล้วก็ไม่เหมาะสมเพราะว่าพระสงฆ์ท่านองค์ตัวเขาเรียกว่าองค์ใหญ่แต่พระพุทธรูปดูแล้วไม่เหมาะสมกับโต๊ะหมู่อย่างนี้มันก็เกินไปนะคือถ้าไม่มีจริงๆเราก็อาจจะไปขอดูว่าบ้านเพื่อนบ้านเขามีไหมอะไรไหมก็เอามาก็ยังดีกว่านะซึ่งเป็นที่นิยมกันก็คือพระพุทธรูป อย่างน้อยๆเนี่ย หน้าตัก9นิ้วอย่างนี้ไง9นิ้วหรือเอามันไม่ได้จริงๆก็เอา5นิ้วก็ยังดีเงี้ย5นิ้ว9นิ้วก็ว่ากันไปแต่ไปถึงกันโอ้โหไปเอาพระประธานองค์ใหญ่ขนาดเต็มบ้านเลยมา <laughs> แบบนั้นมันก็จะเป็นความลำบากเกินไปอีกแล้วก็ ดูให้ความเหมาะสมกับ สถานที่พอสมควรนะ คือถ้า พระพุทธรูปนั้นนะก็ไม่เล็กเกินไปหรือใหญ่จนเกินไปโต๊ะหมู่บูชาขนาดใหญ่หรือขนาดเล็กก็จัด พระบูชาเหมาะสมตามส่วน นี่ไงเราก็เอาดูว่าโต๊ะหมู่เราขนาดไหน นะก็ดูว่าตั้งไปแล้วเนี่ยไม่ใช่ว่า ฐานองค์พระใหญ่กว่าโต๊ะหมู่นะไม่มั่นคงไม่รู้พระองค์จะตกมาเมื่อไหร่อย่างนี้ก็เกินไปแต่ถ้าเกิดว่าโต๊ะหมู่ใหญ่แต่องค์พระเล็กนิดเดียวเท่ากับองค์พระห้อยคออย่างที่บอก มันก็มองเห็นแต่โต๊ะหมู่ไม่เห็นพระพุทธเจ้าไม่เห็นพระพุทธรูปอย่างนี้ก็ไม่เหมาะสมอีกนั้นก็จัดเอาให้เหมาะสมกับโต๊ะหมู่กับสถานที่ แล้วก็มีอะไรต่อมาก็คือมีแจกันดอกไม้นะโดยธรรมชาติของโต๊ะหมู่ก็ต้องมีแจกันดอกไม้ มีกระถางธูปแล้วก็ปักธูปไว้3ดอกนะ คือเราจะปักรวมปักแยกยังไงก็ให้ดูเหมาะสม แล้วก็เชิงเทียนหนึ่งคู่พร้อมเทียนนะมีเชิงเทียนแล้วก็ปักเทียนไว้ให้เรียบร้อยนะ ส่วนธูปเทียนเนี่ย ถ้า เราจะจุดเป็นพิธีบางทีในห้องแอร์ เราอาจจะปักธูปไว้ก็ถือว่าเป็นการบูชาแล้วล่ะแต่ว่าบางคนอยากจะจุด ถ้าหากจะจุดถ้าจำนวนคนมาแล้วมันทำให้อึดอัดหรือมีการแพ้กลิ่นธูปอะไรต่างๆพวกนี้เราก็อาจจะตัด นะทำให้ธูปมันสั้นลงจุดพอเป็นพิธีก็ได้ หรือถ้าไม่จุดเลยก็ไม่ได้ผิดอะไร ธูปสำหรับธูป นะเพราะว่าถ้าอยู่ในห้องแอร์นะอันนี้ก็เป็นในขั้นที่3ก็คือการจัดเตรียมโต๊ะหมู่ มาขั้นที่4ก็เรื่องของการทำขันน้ำมนต์ถ้าเป็นงานมงคลเนี่ยโดยส่วนใหญ่โดยหลักแล้วก็ต้องมีการทำน้ำมนต์เมื่อมีการทำน้ำมนต์ก็ต้องมีขันน้ำมนต์นะ ขันน้ำมนต์จะใช้ขันคือขันตักน้ำนี่ก็ได้หรือบาตรหม้อน้ำมนต์มีเชิงก็ได้คือบาตรที่พระท่านเอาบิณฑบาตบางทีเขาจะเรียกว่าทำเป็นบาตรน้ำมนต์หรือบางครั้งเนี่ยบางแห่งเขาจะผลิตเป็นเขาเรียกว่าเป็นคล้ายๆบาตรหม้อน้ำมนต์ก็ทำเป็นทรงบาตร หรือทำเป็นคล้ายๆพวกพานขึ้นมาแล้วก็มีฝาปิดมีอะไรเรียบร้อยเป็น มีเชิงรองรับเรียบร้อย นี่เขาเรียกว่าเป็น หม้อน้ำมนต์ที่มีเชิงก็ได้แล้วแต่ว่าเอาภาชนะที่เหมาะสมที่จะมาทำที่ใส่น้ำมนต์ แล้วก็ใส่น้ำสะอาดพอสมควรคำว่าพอสมควรก็คือจะประมาณครึ่งหนึ่งของบาทหรือ1ใน 1 ใน 4 ส่วน 3 ส่วนก็ดูเหมาะสมว่าคนเรามาเยอะไหมจะมีเพื่อนบ้านมีอะไรมามากมายไหม คือไม่ใช่ว่าใส่เต็มบาตรเลยโอ้โหมันอุ้มลำบากเวลาพระท่านเดินพรมน้ำพุทธมนต์อย่างเงี้ยไอ้คนอุ้มน่ะมันจะหนักเกินนะแต่ดีที่สุดใส่ประมาณครึ่งหนึ่งเนี่ยกำลังดีนะแต่ก็ดูว่าภาชนะนั้นมันใหญ่ประมาณไหนด้วยถ้ามันเล็กก็ใส่เพิ่มขึ้นมาค่อนขึ้นมาอย่างนี้แล้วก็ดูว่าคนมาร่วมงานมากน้อยแค่ไหน มันจะได้เหมาะมันจะได้พอสำหรับการพรมสถานที่พรมคนอะไรอย่างนี้นะอันนี้ก็ไปดูให้ความเหมาะสมตามแต่ที่ท่านเจ้าภาพแต่ยังไงก็ตามแล้วก็เตรียมขันน้ำมนต์บาตรน้ำมนต์แต่ปัจจุบันนี้บางแห่งเขาก็บอกก็ นิมนต์พระที่ท่านมานั้นนะเอาบาตรมา ก็จะได้เอาบาตรนั้นทำเป็นบาตรน้ำมนต์เลยก็มีนะ ใส่น้ำใสสะอาดนะ มีเทียนน้ำมนต์ควรเป็นเทียนขี้ผึ้งอย่างดี 1-2 เล่ม อันนี้สำหรับใน เวลาพระท่านเอาไว้สำหรับจุด